สวัสดีท่านผู้ดูทุกๆท่านด้วยนะครับ ก็จะมาแจกเกมกันอีกเหมือนเดิม เช่นเคยนะครับผมซึ่งเกมนี้อ่าเราแค่มีหน้าที่ในการปลุกหญิงสาวคนหนึ่งที่หลับไหลลึกมานานมากเลยนะครับผมเราแค่ทำการปลุกเธอให้ตื่นขึ้นมานะผม และเกมนี้มันก็จะมีเวลาตรงนี้นะครับผมหน้าที่ในการนับถอยหลัง ซึ่งเราก็แค่ทำการเอามือไปจิ้มจิ้มให้คุณเธอได้ตื่นขึ้นมานะครับผมนะ ซึ่งเราก็สามารถอ่า up skill ได้นะผม โดยมีแบบอ่ายังไงอ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะ แบบโอกาสในการแบบเพิ่มโอกาสในการ อ่ะจะพูดยังไงวะไม่ให้บินเนี่ยอ่าเอาเป็นว่าเป็นการปลุกคุณเธอให้ตื่นขึ้นมาก็แล้วกันนะครับผมเข้าใจตรงกันนะ ซึ่งผมให้ดูแค่นี้นะผมไม่อยากให้ดูเยอะนะเพราะว่ามันค่อนข้างแบบเสี่ยงไปหน่อยครับผม ซึ่งเวลาตอนแรกๆเนี่ยมันอาจจะเร็วมากเลยนะครับผม แล้วก็โอกาสคุณเธอเนี่ยจะถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมาเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะแบบการันตีสูงๆเลยนะครับ เอาง่ายๆเราแค่อัพพวก skill ต่างๆทำให้เวลาช้าลงทำให้คุณเธอแบบมีโอกาสตื่นน้อยลงแบบนี้นะครับผมนะ ก็ประมาณนี้นะครับเอาละสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ถ้าใครอยากโหลดก็ลิงก์ใน Discord หรือกดไปที่หน้าโปรไฟล์นะครับ